สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็จะมานำเสนอทุกๆวันนะครับ แล้วก็จะออกผลเวลาประมาณสองยามครึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนั่นเองนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ ผ่านนะครับ เมื่อวานนี้ อืม เด้งด้วย เด้งนะครับ เมื่อวานนี้ เข้าหมดเลย อืม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 สุขภาพแข็งแรงนะเป๋าตุงเป๋าตุงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามก่อนนะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะ อ่า ก็เราก็เราเราก็จะได้รับชมทุกคลิปทุกคลิปเลย เวลา vip tammada อัพ คลิปลงไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นอย่างนี้นะครับ แปดเก้าศูนย์ นะ เน้นที่แปดกับเก้านะครับ อืม เราได้เด่น แปดเก้าศูนย์ เราก็ก็หาคู่เจาะคราวนี้ หรือจะเอาไปลูดไปวิ่งเลยก็ได้นะครับ แปดเก้า นะ อ่า ประมาณนี้ แปดเก้า ไม่รู้มันจะมาบนหรือมาล่าง แต่ก็เน้นบนกันไว้ก่อนกันล่างนะครับ เพราะมันเป็นสูตรบนนะ เป็นสูตรบน ประมาณนี้ ขอบพระคุณสมาชิกเก่าด้วยนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะ กดติดตามก่อนนะครับ กดติดตามยุงกัดแก้มมา มันยิ่งช้ำอยู่ อืม อ่า เจ็ดแปด เอ้ย แปดเก้าศูนย์ เน้นที่แปดกับเก้านะ อ่า เราได้เด่น แปดเก้าศูนย์ แล้ว เราก็มาหาคู่เจาะสิคะนี่ คู่เจาะ อืม ปวดคอจังเลย เอาทางไหนดี ทางนี้ เออ ทางนี้ก็ได้ อ่า เห็นหน้านิดหน่อย แปดเก้าศูนย์ นะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมก็คือชุดเน้นนะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า นะครับ ตัวกันคือศูนย์นะ รอบนี้ขอฟันธงที่เก้าตัวเดียวนะครับ เด่นสุดนะ ถ้าเก้ามาก็จัดตลอดแนวเลยนะ กันไว้ด้วยกันมันเป็นพี่น้องกันด้วยนะ แปดเก้าเก้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็เก้าเก้า กันมันเบิ้ลด้วยประมาณนี้นะ อืม ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ อ่า ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็จะมานำเสนอให้ทุกวันทุกวันนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามไว้นะครับ แล้วเช้าขึ้นมาก็ขอให้เป๋าตุงเป๋าตุงเคฟูเคฟู เคฟูก็คือเครดิตเราฟูนั่นแหละ คือ ได้เงินเพิ่มเหมือนกันพูดง่ายๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ